สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง96ล้อซิ่งครับ เดี๋ยวจะรีวิว 12 ล้อครับเสี่ยอั๋นให้ดูหน่อยนะครับ อีสานใต้ดั้มแต่งครับ นี่ก็จะเป็นเทรลเลอร์ประจำทีมงานครับที่เอาไว้ใช้ ย้ายแมคโครนะครับ SK 140 นะครับของเสี่ยอั๋นนะครับ ไม่ได้รีวิวให้ดูสักที ตั้งแต่เอามาจากสุพรรณก็เขาก็วิ่งงานครับทำงาน พอดีมาเจอพอดีวันนี้ หยุด ก็มีหลายๆคนขอมาครับรีวิว 12 ล้อเสี่ยอั๋นหน่อย ก็ ไม่รู้จะรีวิวไงก็ดูกันไปแล้วกันครับ ก็ยังไม่ได้แต่งอะไรมากมายนะครับ หัวก็ยังสีเดิมนอกอยู่ยังไม่ได้ทำครับ ภายในก็แอร์อะไรก็ทำเรียบร้อยนะครับ ก็จะมีชุดแต่งก็ คาดปัดน้ำฝนนะครับ แก้มเลดนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็หมวกนี่เป็นหมวกงานไทยนะครับ ลายซากุระครับ มีหวอครับ กระเช้า อะไรวะป้ายไฟเหรอ ป้ายไฟ มองไม่เห็นอ่ะ มีป้ายไฟด้วยครับ เขาเขียนว่าอายิโนโมโตะนะครับ <laughs> กระทะคู่หน้าก็จะเป็น กระทะปัดเงานะครับ ต่อมาจากอู่ช่างปุ้มครับ ช่างปุ้มจัดให้ ใช้หางใช้กระบะสร้างขึ้นจากสแตนเลสนะครับ เลสด้านนะครับ โอ้พื้นเขาก็ใช้เป็นพื้นเลสครับ ทั้งมันสแตนเลสครับ ยางนี่มีแต่ยางเขานอกเลยนี่ ถังนี้กี่ลิตรวะน่าจะ200 ลิตรครับ ช่างปุ้ม ชุดเพลาหลังเป็นระบบถุงลมนะครับ อ๋อทำไมปกแป๊กปกแป๊กตัว เป็นระบบถุงลม นี่ก็จะเป็นเครื่องครัว ของใช้นะครับบนเทรลเลอร์นี่ ทีมงานรถวิ่งดินนะครับ ยางหลังก็จะเป็นเส้นเล็กๆอย่างนี้ครับ โอ้โห สองเพลานะครับ โอ้เนาะ สองเพลา จัง น้ำเยอะจริงเลยเฮ้ย กันฝุ่นหลังแผ่นเต็มครับ ยาวมากคันนี้สั่งยาวพิเศษครับ ขนาดอูต่อเขายังบอกว่ายาวมาก จริงๆแล้วเขายังน่าจะเป็นคันนี้ละมั้งยาวสุดที่เขาเคยต่อ เพราะส่วนมากเขาก็จะมี ความยาวมาตรฐานของเขาครับ แต่คันนี้เสี่ยอันสั่งยาวพิเศษหน่อย เพราะว่าเผื่อได้ไปเอารถครับ หัวลากคัสซีพวก6ล้อมาต่ออยู่อู่อย่างนี้เนาะ ก็จะเอาขึ้นมาเลย หาง แม่งคัสซียาวหดทั้งหลังปัดเลยว่ะ นี่ก็จะเป็นยางรองครับ กันลื่น แต่บางคนเขาบอกใส่ไปบางทีมันก็ลื่นนะครับ บางคนใส่บอกว่าใส่กันลื่นบางคนบอกว่าใส่ แล้วมันยิ่งลื่นอันนี้ก็ ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> สวยงามนะครับคันนี้ ถุงลม เพลาข้างนี้เล็กๆครับ น่าจะเกือบเท่ากันกับ6ล้อแล้วมั้งไม่รู้ว่าเท่ากันหรือเปล่า ดูครับ ระบบถังลม ปลายท่อตัว S ปลายท่อ S ครับ ฝาครอบใน ตอนนอกนะครับ เป็นสแตนเลสครับ ไม่แน่ใจว่าสแตนเลสหรือเหล็กชุบ มันจะหลุดหายตัวนี่ ไม่ค่อยแน่น ไม่รู้ว่าล็อกหรือเปล่านะนี่ โอ้ไม่ล็อกครับ ดูแล้วพอ ภายในสีแดงครับ น่าจะคนขับแมคโครน่าจะนอนในนี่แหละ นี่แหละวะ อะไรไม่รู้ครับ น่าจะไม่ใช่ตัวยกหางหรอก เพราะตัวยกหางอยู่นู่นครับ เป็น ตัวแยกเลย มีหวอด้วย เอา โครงการก่อสร้าง หมวก ซากุระครับงานไทยครับ งานไทยแต่เนียนมากเลยนะงานเนียนครับ ปั๊มลายมาด้วย ปั๊มลายด้านข้างมาด้วย เกือบเหมือนของนอกครับ ไม่รู้จะรีวิวตรงไหนอีก อ่ะ ก็รอบรถแล้วครับ พาเดินรอบแล้วรอบรถพอดี ก็ไม่รู้จะพาดูตรงไหน มันก็จะประมาณนี้ครับ จะประมาณนี้แหละ ยาวมากยาวมาก นะครับก็ ไม่รู้จะรีวิวตรงไหนก็ให้ดูประมาณนี้เนาะ <laughs> พื้นที่ก็อย่างว่าจอดข้างป้ายมีรถข้างด้วยฝั่งนี้ก็สระน้ำครับจะลงไปรีวิวในน้ำก็กระไรอยู่ <laughs> อ่ะ โอเคครับก็เดี๋ยวรอติดตามกันคลิปหน้าแล้วกันเนาะคลิปนี้ที่มารีวิวก็ มี FC ขอมาครับว่าให้รีวิว 12 ล้อเสี่ยอั๋นหน่อยก็จัดไปครับนะครับ เดี๋ยวรอติดตามกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ลาเพื่อนๆไปก่อนครับผมสวัสดีครับ